คุณวรพลประเมินหน่อยในเรื่องของข้อเสนอที่เราจะต้องทำกลับส่งไปที่สหรัฐอีกครั้ง น่าจะทันไหมคะสำหรับวันที่ เก้า กรกฎาคมเนี่ยนะคะ
คงต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับเราช้าแล้วนะครับ เพราะเนื่องจากว่าประเทศอื่นเจรจาไปมากและสำเร็จไปไม่น้อยแล้วนะครับอย่างน้อยเวียดนามประเทศคู่ แข่งสำคัญของเราเนี่ยนะครับต้องเรียนตรงว่าเขาสรุปได้ผลไปเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าสินค้าข้ามแดนผ่านแดนก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
และก็ยอมรับว่าจะให้สินค้าจากอเมริกาเข้าประเทศเวียดนามโดยไม่คิดภาษีนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ถูกทางถูกใจเขาพอสมควรเพราะว่าเป้าหมายในการทำครั้งนี้ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาต้องการพยายามแก้ไขดุลการขาดดุลของสหรัฐอเมริกานะครับข้อที่สองพยายามมุ่งสร้างความสามารถในการแข่งขันของผู้ผลิตในประเทศเขานะครับให้เกิดการย้ายกลับไปลงทุนเป็นต้นเพิ่มรายได้จากการขึ้นภาษีและสำคัญคือข้อสี่พยายามจะฟื้นฟูขอความ สร้างความเป็นธรรมในการค้าเขาได้รับผลกระทบมานะครับก็ ครั้งนี้ถือว่าต้องเรียนว่าเขาทำงานได้ผลพอสมควรนะประเทศอเมริกานะครับเอ่อเรียกว่าทำให้ทั้งโลกหันไปคุยกับเขาหมดเพื่อหา
ค่ะ อืม
ค่ะ
ทางข้อสรุปที่ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นอะไรที่ตื่นตระหนกไปทั่วโลก
ค่ะ
ก็ได้ผลดีพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ผมก็คิดว่าเขาเก่งพอสมควรในเรื่องยุทธวิธีการเจรจาครั้งนี้นะก็
อืม
ภาษาวิชาการเขาเรียกว่า Madman Theory นะครับซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ได้ผลมาแล้วในสมัยนิกสันในการเจรจา ข่มข่มประเทศที่กำลังจะก่อสงครามเย็นช่วงนั้นนะครับ
อืม
นะว่าเขาคลั่งพอที่จะจัดการ ยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้นะอะไรเป็นต้นทุกอย่างก็เลยจบลงด้วยดีในสมัยนั้นนะเอาละ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่ก็เลยหลายคนไปเจรจาทีนี้ก็มีคนไปเจรจามากมายแล้วเราก็ไปเจรจาด้วยนะครับก็คือเราคงจะไม่ถูกใจเท่าไหร่นักหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ผู้แทนการค้าที่พบเราคือมิสเตอร์เกเออร์และมิสเตอร์ฟอร์เกน ฟอร์เกนเดอร์เนี่ยนะฮะผู้ช่วยติดตังเนี่ยก็เราได้พบระดับแค่นี้เองนะก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้แต่ก็มีเวลาอยู่บ้างเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เท่าที่ทราบเมื่อคืนเนี่ยผมได้ทราบข่าวมาว่ามิสเตอร์โฮเวิร์ดลัตนิกเนี่ยซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของอเมริกาเนี่ยเขา พูดแถลงมาว่าไอ้เรื่องภาษีใหม่เนี่ยจะเริ่มมีผลตั้งแต่หนึ่ง
อืม
สิงหาคมนะฮะและระหว่างนี้ท่านประธานาธิบดีกำลังจิ้มจิ้มนะจะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะคิด rate ประเทศนั้นเท่าไหร่จะจบดีลกับใครอย่างไรนั้นเราก็มีเวลาอยู่เพียงไม่มากเท่าไหร่นะครับและพูดง่ายๆว่า
อืม
ระบบภาษีใหม่เนี่ย tariff เนี่ยจะเริ่ม
ค่ะ
ใช้ในหนึ่งสิงหาเป็นต้นไปใครที่เจรจาไม่สำเร็จนะครับไม่มีความคืบหน้าไม่มีความ
สิงหาอืม ค่ะ
no progress เนี่ยไม่มีความคืบหน้าเนี่ย เขาบอกว่าจะกลับไปเป็นแบบที่ประกาศไว้เมื่อเดือน
ค่ะ
เมษายนที่สองเรียก
ค่ะ
ค่ะ
ว่าที่คือมุมแบแรงมุมแบแรงแปลว่าจะย้อนกลับไปแบบ วันที่สองกลุ่มสองเมษายนซึ่งเราก็ต้องรับมือต่อไปตอนนี้ต้องเรียนตรงๆว่า
ค่ะ ค่ะ
ยู เค เขาก็เรียบร้อยไปแล้ว อี ยู เขาก็ค่อนข้างเรียบร้อย
ค่ะ
เวียดนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยไปแล้วนะครับหลายประเทศก็เรียบร้อย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องเตรียมตัวอย่างเดียวครับ Hope for the best prepare prepare for the worst นะเตรียม
อืม
ค่ะ
รับมือสิ่งที่เลวร้ายของเราไว้นะครับ
อืม
ถ้าเราได้เท่าเวียดนามจะเป็นยังไงถ้า
อืม
อืม
แย่กับเวียดนามจะเป็นยังไงและถ้าดีกับเวียดนามเราจะเป็นยังไงนะครับผมคิดว่าเราเอาเป็นว่า
ค่ะ
ถ้าเท่าเวียดนามก่อนแล้วกันนะครับเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวียดนาม
อืม
หลายอย่างที่หันเหความสนใจไปเยอะมากในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมรับมือให้ดี
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าหนักกว่าเวียดนามนี่หนักทีเดียวนะครับเพราะว่าเราจะกลายเป็นประเทศที่มี ภาษีที่หนักที่สุดในภูมิภาคอาเซียนทีเดียวนะครับก็ต้องระวัง
ค่ะ
นะครับเราอาจจะสูญเสียตลาดหลายอย่างเป็นต้น ครับเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าในขั้นต้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามเสนออย่างยิ่งก็คือว่าจะเปิดตลาดสินค้าเกษตรให้สหรัฐอเมริกาเต็มที่เต็มที่นะครับหวังว่าจะมีส่วนช่วยลดดุลการเกินดุลที่เราทำไว้กับอเมริกาเนี่ยลงให้ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ภายในเจ็ดปีนะซึ่ง
ค่ะ
ความรู้สึกผมเนี่ยยังไม่ค่อยถูกใจเขาเท่าไหร่เขาอยากเห็นห้าปีมากกว่านะครับ
อืม อืม
ข้อเสนออันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะต้องจำเป็นคิดให้รอบคอบเหมือนกันเพราะเราคงต้องยอมรับความจริงว่าเราซื้อพลังงานเขาเยอะเหมือนกันเช่นเอทานอลเนี่ยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับ แอล เอ็น จี จาก阿拉斯ก้าเนี่ยพวกนี้เราเราต้องซื้ออยู่แล้วเราลองเจรจาดูนะครับเครื่องบินการบินไทยเนี่ยคงต้องซื้อหลายสิบลำอาจจะ
ค่ะ
อืม
ประมาณ แปดเก้าสิบลำก็อาจจะต้องมาคิดดูว่าในกี่ปี ทั้งหมดนี้ก็หวังว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาได้และก็
อืม
ค่ะ
อาจจะช่วยพยุงการส่งออกของเราต่อไปได้ในระยะหนึ่งนะครับแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องมาแก้ไขปัญหาของเราเอง
อืม
ครับว่าจะไปรอหวังพึ่งอย่างนี้อย่างเดียวนี่คงไม่ได้หรอกครับผมคิดว่าเราต้องมีความเข้มแข็งในธุรกิจในอุตสาหกรรมของเราเองทำไมสินค้าเราจึงต้องมารั่งรอภาษีอย่างนี้เราต้องเป็นสินค้าที่คนต้องซื้อเราเพราะมันมีคุณค่ามีความจำเป็นต้องซื้อมากกว่านะ
ค่ะ
อืม
ครับอันนี้ผมคิดว่าเรายังต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจเราให้ไปสู่อุตสาหกรรมที่จำเป็นในยุคต่อไปให้ได้หรือว่าอุตสาหกรรมอนาคตที่กำลังเข้ามาทั้งที่เราเป็นฐานผลิตอุตสาหกรรมมาตลอดเวลา
ค่ะ
สามสิบ ปีที่ผ่านมาอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมรถยนต์ยักษ์ใหญ่มาตลอดนะครับจนกระทั่งจัดว่าเป็นเสือตัวที่ห้ามาแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าแต่เราไม่ได้ยกระดับและไม่ได้ transform ไปสู่อุตสาหกรรมยุคต่อไปนะครับทั้งที่เราควรจะทำแล้วนะครับผมคิดว่าต้องจับมือกับอุตสาหกรรมเหล่านี้ที่ประเทศไทยที่มีอยู่ซึ่งจำนวนไม่น้อยเป็นอุตสาหกรรมมาจากประเทศอเมริกานั้น
ค่ะ
ค่ะ
การจับมือกับประเทศ กับพันธมิตรของเราซึ่งเป็นบริษัทสหรัฐอเมริกาจำนวนมากในเมืองไทยเนี่ยเพื่อเวลาทางเจรจาต่อรองก็จะเป็นการดีว่าจะยกระดับเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมใหม่สายเนี่ยเราคงต้องเริ่มฟื้นฟูและยกระดับไปอุตสาหกรรมใหม่ให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับเช่นอุตสาหกรรม เอ่ออะไรว่าอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะเป็นตัวอย่างดิจิทัลเป็นตัวอย่าง
ค่ะอืม
นี่เป็นอุตสาหกรรมที่เรามีอยู่แล้วเดิมทั้งนั้นแต่เดี๋ยวว่าเราไม่ได้ยกระดับขึ้นมาเลยยานยนต์สมัยใหม่เราก็ควรจะไปได้นะครับอันอันนี้เป็นอันแรกที่เราต้องทุ่มเทเพราะว่านี่คือสิ่งที่ต้องสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเราไปที่ต้องการตลาดโลกนะครับจะมานั่งรอหวังภาษีคอยช่วยเราตลอดเวลาเนี่ยคงไม่ง่ายนักเพราะโลกก็จะมีการสงครามการค้าแบบนี้ไปเรื่อยๆผลพวงครั้งนี้ที่อเมริกาจัดการครั้งนี้เนี่ยคงกระทบหลายประเทศทั่วโลกและ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ระลอกหนึ่งเนี่ยก็คือโดยตรงทุกประเทศและรอบสองคือแต่ละประเทศจะปรับตัวและจะมากระทบเราต่อไปรอบที่สองด้วยเช่นจีนจะทำยังไงเขาคงปรับตัวแน่นอน
ค่ะ
อืม
ต้องกระทบเราต่อไปเช่นเดียวสินค้าจีนจำนวนมากคงทะลักเข้าเมืองไทยเป็นตัวอย่างนะครับเราก็ต้องแก้ไขปัญหานั้นอุตสาหกรรมทั้งหลายแต่เราคงต้องมานั่งคิดเรื่องอุตสาหกรรมใหม่สองวิธีการจัดการเรื่องการบริหารอุตสาหกรรมเนี่ยคงต้องปรับปรุงใหม่ว่าเราจะให้ส่งเสริมลงทุนแบบไหนถูกต้องเราคงจะต้องทำยังไงในการดึงดูดลงทุนที่ถูกต้องนะครับที่ผ่านมามันกำลังจะเข้ามาลงทุนประเทศไทยบางครั้งก็เป็นศูนย์เหรียญนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็เรียกทุกอย่างเอามาหมดแม้ทั้งเครื่อง สุขภัณฑ์เอามาเองเลยนะครับ
อืม
แม้ทั้ง ผมเจอมาเองแล้วครับบริษัทวิศวกรรมที่ปรึกษาและบริษัทสถาปนิกก็มาเองนะครับจากประเทศเขา
ค่ะ อืม
แต่ว่าต้องตอบตรงๆว่า เขามีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าที่ไม่ใช้ประเทศไม่ใช้ไม่ใช้ของเราเพราะว่า มันคนละขั้นกันก็ว่ากันผม
อืม
ค่ะ
ก็เลยต้องเห็นใจตรงๆว่าเราต้องมาปรับปรุงของเราเหมือนกันว่าต้องยกระดับธุรกิจเราอุตสาหกรรมเรา
ค่ะ
มีความพร้อมมาก
อืม
นะครับพอสมควรนั้นข้ออ้างที่จะเป็นศูนย์เหรียญเนี่ยคงจะ
ค่ะ
ค่ะ
น้อยลงในอนาคตได้
อืม
และเราก็ต้องมี
ค่ะ
requirement อันหนึ่งของการส่งเสริมลงทุนว่าคุณต้องมา ตั้งโรงงานเรามาผลิตในประเทศไทย
อืม
มาร่วมกันทำธุรกิจในไทยซึ่งต่อไปเนี่ยกติกาพวกนี้จะสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะคุณคุณวรพลคะ
เราเองก็หน่วยงานสำคัญ
คุณวรพลคะ
ครับ
ไอ้ ไอ้เรื่องของการป้องกันไม่ให้สูญเหรียญเนี่ย มันจะไปสอดคล้องกับเรื่องของแหล่งกำเนิดสินค้าด้วยหรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นเงื่อนไขสำคัญของทางสหรัฐด้วยเช่นเดียวกัน
ถูกต้อง ถูกต้องครับเพราะนี่คือเป็นเงื่อนไขที่สำคัญมากที่สหรัฐอเมริกาและทุกประเทศเขาใช้เป็นเงื่อนไขหลักนะเราเองก็ต้องระวังเพราะว่า
ค่ะ อืม
อย่างอย่างกำหนดไว้ว่าเช่นเช่นอย่างเวียดนามกำหนดไว้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าหากคุณมาส่งผ่านประเทศเวียดนามผมคิดคุณสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันครับเขาคงจะทำอย่างนี้กับเราเหมือนกันและก็ไม่ควรที่จะให้มีอย่างนี้ด้วยเพราะเราไม่ได้อะไรเลยนะมาตั้งโรงงานเมืองไทยทุกอย่างเอาเขามาหมดมันไม่ได้เลยสำหรับเราไม่มีมูลค่าเพิ่มให้เรา
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โน้ตฮาวเทคโนโลยีเราก็ไม่ได้พัฒนาขึ้นมาแล้วเราก็ไม่ได้อะไรเลยสักอย่างนะครับเพราะผมคิดว่าอันนี้ต้องแก้ไขแล้วก็ควรจะต้องวางระบบนั้นการส่งเสริมการลงทุนของเราเนี่ยเอ่อ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
foreign direct investment ของเราเนี่ยต้องมานั่งปรับปรุงกติกากฎเกณฑ์ใหม่ให้เป็นประโยชน์ต่อเราอย่างยิ่งและก็เป็นการป้องกันการสวมสิทธิ์ป้องกันการใช้ถิ่นกำเนิดทรัพย์สินถิ่นกำเนิดสินค้าด้วยใหม่เพราะว่าอันนี้ก็เป็นข้อต่อรองสำคัญมากและก็เป็น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กติกาและผมคิดว่าคงต้องวางระบบ ระบบที่สำคัญคือต้องระบบตรวจสอบให้เกิดขึ้นให้เขาเห็นประจักษ์ผมยังไม่เห็นกติกาข้อนี้และมีระบบมีกลไกในการตรวจสอบเพราะว่าผมอยากเห็นวางระบบให้เขาเห็นเลยว่าเรามีระบบการตรวจสอบถิ่น
อืมอืมค่ะ ค่ะ
อืม
กำเนิด แหล่งผลิตทรัพย์สินอย่างถูกต้องให้เขาพิสูจน์ได้เลยและ real time digital ด้วยครับไปมันจะช่วยทำให้เขามีความมั่นใจในระยะยาวกับเราด้วยนะครับแล้วเราเองก็สามารถช่วยตัวเราเองด้วยทำให้สินค้าเราอุตสาหกรรมเราเกิดอย่างมีมูลค่าเพิ่มนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่สองซึ่งผมคิดว่าเราต้องวางระบบระบบจัดการหมดระบบศุลกากรระบบการนำเข้าสินค้าระบบการส่งเสริมการลงทุนระบบการตรวจสอบนะตรวจสอบเหล่านี้เป็นต้นเพื่อให้เขาเห็นประจักษ์เราว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เออทุกอย่างมันถูกต้องครบถ้วน
ค่ะ
ค่ะ
ตามกระบวนการ
ค่ะคุณวรพลก็มองไป
ครับซึ่งต่อไปจะไม่มีข้อถกเถียง
มองไปข้างหน้าเลยนะคะว่าทางเรื่องของภาคเอกชนไทยหรือว่าจะต้องมีการปรับตัวอย่างไรในเรื่องนี้แต่ว่าขอสอบถามในสถานการณ์ตอนนี้ก่อนเพราะว่ามีการพูดคุยในเรื่องของการเจรจาปรับข้อเสนอใหม่กังวลไหมคะในเรื่องของภาคการเมืองเนี่ยที่ตอนนี้ก็มีความประสานประสานกันอยู่มีความวุ่นวายกันอยู่ว่าจะส่งผลกระทบอย่างไรเพราะว่าบางข้อเสนอเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันจะต้องเข้าสู่สภาในการพิจารณาแล้วก็ไปพูดคุยกับสหรัฐตรงส่วนนี้ด้วยค่ะมันยิ่งจะทำให้สถานการณ์การเจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐนั้นช้าลงไปหรือไม่แล้วก็ส่งผลกระทบต่อภาคเอกชนตามมาหรือเปล่าอะคะ
ผมคิดว่าหวังว่าเราคงจะต้องทำทุกอย่างให้เสร็จเร็วที่สุดภายในสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
<laughs> ว่ามันไม่มีเวลาเหลือแล้วสำหรับเขาเพราะว่าเขากำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับเท่าที่สัมภาษณ์โดยคุณสกอตต์แบ็กเซนเนี่ยรัฐมนตรีคลังเองเนี่ยสัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อคืนเนี่ยนะครับบอกเลยว่า จะ tariff เนี่ยจะกลับไป แต่มุมแรงที่ เดือนเมษายน
ค่ะ
นี้สองคนนะครับตั้งแต่หนึ่ง สิงหาคมไปถ้าประเทศไหนไม่มีความก้าวหน้าในการเจรจา
อืม
นะครับถ้าเราไม่ดำเนินการสำเร็จก็คงจะต้องกลับไปอัตราที่กำหนดไว้ในวันที่หนึ่งไอ้วันที่สองเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำงานอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเวลาขณะนี้รัฐบาลเองก็
ค่ะ
ก็ถือว่าสำคัญที่ต้องรีบบุกเบิกพัฒนาแก้ไขให้เร็วที่สุดนะครับเพราะหลายอย่างมันใช้เวลาแต่ว่าต้องแก้ไขให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเวลามันน้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณวรพล
ค่ะ
แล้วไอ้สิ่งที่เราไปคุยมาวันวันครั้งเดียวที่ได้คุยกับทาง ยู เอส ที อาร์ นี่มันถือเป็นความก้าวหน้าได้ไหม ถ้าเกิดว่าลองอ่านใจกับทางสหรัฐอเมริกาดู หรือกระทั่งที่ก่อนหน้านี้ทางทางทูตของสหรัฐก็ก็ก็เคยบอกเหมือนกันว่าจริงๆก็มีการพูดคุยกันไว้แล้ว
ก็เขาแค่
มันถือเป็นความคืบหน้าได้ไหมคะแบบนี้
ก็คืบหน้าระดับหนึ่งครับแต่มันระดับที่ยังไม่หาข้อสรุปยังไม่ได้ข้อสรุป
อืม ค่ะ
ยังยังไม่สบายใจนะครับเพราะ
ค่ะ
บอกว่าทุกอย่างยังถือว่ายังรออยู่เหมือนเดิม
อืม
แต่ว่าเวลายังมีอยู่บ้างนะครับผมคิดว่าทุกอย่างจะชี้ขาดและเห็นผลในสัปดาห์นี้หมดและสำคัญมากก็คือทุกอย่างจะต้องระวังทุกอย่างจะเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ อืม
tariff ใหม่จะเริ่มหนึ่งสิงหาคมแน่นอนตามที่ประกาศโดยสองรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงการพาณิชย์เขานะครับมิสเตอร์ลัต
ค่ะ
ค่ะ
ติกกับมิสเตอร์แบ็กเซนและมีคลังพูดเหมือนกันเลยจะบอกว่าหนึ่งสิงหาคมจะเริ่มใช้ระบบภาษีใหม่ขณะนี้กำลังตัดสินใจว่าประเทศไหนจะมี rate เท่าไหร่อย่างไร
อืม
นะครับถ้าทุกอย่างไม่จบลงทุกคนจะกลับไป rate วันที่สอง
ค่ะ
เอ้ย
เมษายนหมด
และในมุมของคุณวรพลคาดว่าตัวเลขอัตราภาษีที่สหรัฐจะเก็บจากไทยนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะคาดหวังไว้ที่ตัวเลขที่เท่าไหร่อะคะ
นะครับซึ่งอันนี้ต้อง ความหวังผมเนี่ยผมหวังว่าเราคงไม่เลวไปกว่า เวียดนามนะครับขอ
อืม
ค่ะ
ความกรุณาที่ต้อง
<chuckles>
<laughs> อยากเห็นอย่างนั้นจริงๆเพราะงั้นเราจะเหนื่อยมากนะครับเราเองก็เจอคู่แข่งที่เขาปรับตัวมาก
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นเยอะในระยะหลังนะครับแล้วก็จะมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมหลายอย่างของเรามากเพราะอุตสาหกรรมที่เวียดนามได้รับ
อืม
การพัฒนาระยะสิบปีหลังมานี่
ค่ะ
เหมือนกับเราไปทุกอย่างแล้วก็นะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับอุตสาหกรรมอะไรบ้างครับคงเราคงทราบดีนะฮะทุกอย่างเลยฮะเหมือนกับเราหมดตอนนี้นะอุตสาหกรรมไฟฟ้าอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอุตสาหกรรมอะไรก็ใกล้เคียงกันมากเพราะฉะนั้นเราต้องรีบดำเนินการต้องหนึ่งที่ผมกล่าวถึงว่ายังไงก็ตาม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงจะเกิดอะไรขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเป็นการจำเป็นที่เราต้องปรับโครงสร้าง เศรษฐกิจเราด้วยพร้อมกันนะครับจะ
ค่ะ
อืม
มาเรา แน่นอนเจรจาเจรจาไปให้ดีสุดแต่เราจะหวังผลจากภาษีเป็นตัวช่วยเราตลอดกาลนี่ไม่ได้
ค่ะ อืม
เราคงต้องปรับปรุงจริงๆเพราะเราเองเนี่ย
ค่ะ
เป็นเจ้าอุตสาหกรรมมาก่อนแต่เราทิ้งไปในระยะที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นต้องถือโอกาสนี้
<chuckles> ค่ะ
ยกระดับปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมเราอุตสาหกรรมใหม่ให้ได้อุตสาหกรรมดิจิทัล
ค่ะ
ค่ะ
อุตสาหกรรมต่างๆที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะชิ้นส่วนยานยนต์อะไรต่างๆ
ค่ะ
เอ ไอ ทั้งหมด
ค่ะ
เรา เราต้องเปลี่ยนแปลงจริงสองต้องรีบแก้ไขระบบการส่งเสริมลงทุนเสียใหม่นะครับ
ค่ะ
อืม
ระบบเกี่ยวกับภาษีศุลกากรระบบต่างๆอะไรใหม่อันนี้สามต้องรีบเตรียมคนนะครับของเราเนี่ยมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งคือว่าเราไม่มีระบบพัฒนาบุคลากรที่มีทักษะเพียงพอต้องเรียนตรงว่าส่วนหนึ่งที่มีผลทำให้เราล้าหลังในระยะสิบปีมานี้ก็คือว่าอุตสาหกรรมใหม่ๆไม่มาตั้งโรงงานไม่มาร่วมลงทุนประเทศไทยเราหรือมาร่วมแล้วก็ใช้วิธีศูนย์เหรียญเป็นหลักเนี่ยนะก็เพราะว่าสาเหตุหลักเขาบอกเราไม่มีคุณภาพของบุคลากรทักษะเพียงพอนะครับต้องยอมรับตรงว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เราต้องแก้ไข
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็น่าสนใจที่เป็นปัญหาใหญ่ของเรามาก
ค่ะ
เด็กไทยเราเนี่ยบรรลุถึงขั้นมหาลัยเนี่ยมีเพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ
ค่ะ
ต้องเรียนตรงว่าต้องเป่ายุทธศาสตร์ใหม่แล้วครับสิงคโปร์นี่มุ่งหมาย
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมด
ค่ะ
มาเลเซียมุ่งหมาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเราเองเนี่ยถือว่าน้อยมากสองการเข้ามหาลัยเป็นส่วนหนึ่งแต่สำคัญอย่างหนึ่งคือทักษะ skill ใหม่ๆเนี่ยเราไม่มีต้องยกระดับจริงๆนะครับต้องพัฒนาบุคลากร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้รองรับให้ได้ในทุกด้านนะครับ
ค่ะ